โอ๊ย ขอโทษ พี่ทำขนมหนูหกหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่นะ แล้วหนูเจ็บตัวตรงไหนหรือเปล่า ทำขนมน้องเขาหกหมดเลยอ่ะ น้องเขาเจ็บตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ บุญยิ้มอะไรเนี่ย
ก่อนจะห่วงคนอื่นอะ ดูกางเกงตัวเองก่อนไหม เลอะหมดแล้ว
เฮ้ย เลอะหมดเลยอ่ะ อืม คือบุญมัน
อยู่นิ่งๆ เห็นไหม
แต่
เฮ้ยก็บอกให้อยู่นิ่งไง เช็ดตัวก็เช็ดให้มาแล้ว เสร็จละ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
อืม ไปห้องสมุดกัน
บุญ ห้องสมุดมันอยู่ด้านเนี้ย